อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับอดิมลี่ตอนนี้ น้องมาแชทอดินะฮะอยู่หลังนะประสบเล่น มา
รอบนึงเนาะก็นะครับผมเป็นพี่น้องคนเย็นนะครับเพื่อนก็มาจากสกลเนาะอยู่นี่นะ คุณลุงเข้ามาอยู่คืออยู่ ก็เลย มายาม ในทางคุณป้าคุณลุงนะครับผม แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์เรารู้จักทุกๆช่องนะครับ สำคัญที่สุดนี่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ในตอนการผสมปูนเราก็ให้กำลังอกกำลังใจ กันเนาะพี่น้องเนาะ โดย นะครับในที่นะครับ บินมาจากพี่น้องห้วยที่นะครับ มาก็ฟังอีล่า น้องผสมอย่างบอกว่ามาเดียวเลยนะครับ นะครับก็เป็นการต้อนรับช่องใหญ่ช่องโตนะครับ ประมาณนี้บอกโอ้ บอกว่าอย่างเข้า ก็ นำกัน ก็รับสมัครสามัคคีผมตีแอนนายก็จะให้กำลังใจเฉยเฉย แต่ว่า ทำใจไม่ได้ ว่าจะมาถึงนี่ก็ลงแล้วลงอีก ผมก็บอกว่าไม่ต้องไปล่าค่ายเรือบึงเสาโทรเลย ก็มีศัพท์เป็นส่วนตัวพี่น้องแต่ไม่ใช่ของเรา ฮะยืนยันมาแล้วไม่แน่ใจพี่น้อง เอส นะครับสำหรับเด็กนะครับก็เป็น แชมป์หาหมวกเห็ดละโงกเห็ดดินนะครับพี่น้องก็บอกใครนะครับหาตัวจับได้ยากครับพี่น้อง เวลาเข้าป่าใน ในบ้านโพธิน้อง หาบ่เห็นครับแต่กลับมามาเป็นกระกา เป็นกระโหน้อง เออ ถ้าเฮ็ดดินลายไปนำ มัน เอาแต่เฮ็ด ไปไปพ่อในโพธิกลางป่าเฮ็ด อย่าบอกเชียว ว่าสุดท้ายก็คือ นายโพธิเป็นเพื่อนเก็บเห็ดเลยน้อง ประมาณนั้นครับพี่น้องผ่อนคลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ในก็อยากให้ไปเห็ดซอยเลยพี่น้องเลย อยากคนเดียวเหมือนลุงบอกเสียแล้วครับพี่น้องขณะเดียวกันด้านนอกก็ทางพี่น้องยูทูบเบอร์เรากำลังการก็จะเป็นทางที่ช่างพงครับ แล้วก็ทางคุณลุงก็ดำเนินการต่างๆ เกี่ยวกับการก่อการฉาบนะครับพี่อาชัยด้วย พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านก็ร่วมเป็นกิจกรรมอาสาน้อง ว่าในครั้งนี้ครับผมนี่นะของลุงพันนอกเรือนะครับก็ขอกราบขอบคุณสูงครับ ซึ่งในน้ำใจของพี่ของน้องพี่น้องเอ้ยคือฮอดคือถึงเฮ้ยเจ้าก็มาเออจากหายเจ้าก็มาน้อง อืม โอ้ยเมื่อคืนทำหมดคืนพี่น้องธรรมดานะนี่ เจ้าเป็นเจ้าเจียงใหม่ไหน ใกล้ๆเลยพ่อ สำคัญที่สุดในพื้นที่ไม่หยุดหย่อนแล้วตอนนี้นะครับผม อืม ยิ่งแดจำกึงมาให้กำลังใจทั้งคืนพี่น้อง เออ ในพื้นที่ขาดน้ำอ่าต่อพี่น้อง เออ ส่วนก็เพื่อไร แจ็คไปทางไหนแล้วฝั่งพรเมื่อหนักไปหน่อยครับ โอ้คือโกโก้ไลท์นอนกลนนะนะฟังพรก็เลยไม่เรื่องของเรื่อง เลยประมาณนั้นพี่น้องเออ อันนี้ก็ถือว่าซอยพี่น้องเอ้ย
เนี่ย ก่อหรือปูน
ทางคุณนะครับก็ไม่ได้หยุดนะพี่น้องเด้อลุงเพิ่งกับ
กระเบื้องเนาะ ตั้ง
เท่คนเดียวปูนเท่
ปูนเท
เออข้างหลังปูนเท่
จากที่ฉาบนะครับฉาบเรียบร้อยนะครับลุงเพิ่งก็ปักเกี่ยวกับประตูหน้านะครับ
ก็ใส่น้
ดีใจอย่างหนึ่งครับก็คือหมวดฟื้นเดอร์นะครับหมวดฟื้นก็มาเยี่ยมมายามกำลังใจ
เท่กว้างหลัง
ปูเทครัวข้างหลังอ่าพี่อาทิตย์ ขอฟังเสียงพี่อาทิตย์ครับ
บ่เป็นหยังครับผมผมบ่ต้องใส่ไม้ก็ได้
โอ้ ก็ขอบคุณพี่อาทิตย์ด้วยนะครับ
ำสรุปว่า
ปูนเทครับเอาไว้ข้างหลัง
ปูนเทข้างหลัง อ่าโอเคจะใส่โอเค งั้นก็เอาแล้วๆนะ
สำหรับที่คลิปแล้วมันช้านะครับก็
ไป
เทพื้นใส่น้ำไปอีกแล้วก็ใส่หิน
มามา เออ
โอ้
อันนี้ปูนเทนะครับเดี๋ยวจะน้ำเพิ่ม
เสียงแอร์รี่มาแล้ว จากนี้ทะลุปากซอย สำหรับที่ลงคลิปมันโหลดซ่าน้องเด้อ มองสี่แยกจะมี ไวไฟ ของ ของ พี่น้องครับฝากพี่ไป ไปมองนั่นเด้อ
ช่วยกันนะคะปูนะที่
กลัวว่ามันไม่ทันนะครับส่วนลุงพันธุ์ที่บ้านนอกนะครับอีกเจ็ดวันลงครับพี่น้อง
ปูน ใส่น้ำใส่น้ำ แล้วก็ใส่
ก็ขอบคุณพี่ช่างพงด้วยนะครับ ที่
ระวังระวังระวัง
เรื่อง ป้าป้อเด้อ เด้อแล้วเนาะเด้อเนาะ เออพ่อแน่แล้วก็ ไอ้เนาะ แล้วการ เออ
ไงเห็นเลย
ครับ เป็นพี่น้องที่เป็นอาสาหมู่บ้านพี่น้อง
เห็นนี่บอก
งานราชงานหลวงเพื่อนที่เคยขาด
เห็นนี่บอก
เอาหิน
เห็นนี่บอก
บ่ต้องถามใช่คุณลุงครับ อันนี้เพิ่นผสมหินอยู่ครับ
จะไปเทหลังครัวลูก นี่บอก
ครับหินหินนี่เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราตักหินพี่น้อง
งั้นเอาลำโพงออกด้วย
ได้ครับพี่น้องผู้ชายช่วยกันตักหินด้วยครับพี่น้อง ในพื้นที่อีกแล้วครับ เพราะว่าในพื้นที่บอกว่าออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพที่ แข็งแรงแล้วก็ลดน้ำหนักได้มากกว่านี้ปะใน
ล้าแขนนะ
พี่ต้องใช้จอบ ในการ ปูนตัวนี้
ไม่ใช้ใช้สองคนช่วยกันก็ได้เก้าอยู่ ธรรมดาเนี่ยแหละพี่มันหนักมันมันเมื่อย อันเล็กแต่ว่าใช้สองคนช่วยกัน มันก็เบาแรง
มั้งต้องนะ
ก็จะเบาแรง
อ่าบางต้อง
ว่าง ใช่
ไป
วัดลงไปลึก
สั่งเลยตัวนี้ มันจบ มีเงินซื้อ ดูคลิป น่ารัก เนี่ย เนี่ย
คนนี้นะเดินคนนี้นะเดินกวนทุกคนเลยนะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ